ครับพี่น้องเมื่อลูกค้านะครับเพิ่นแจ้งเข้ามาว่าไฟเลี้ยวบ่ติดนะครับอ่ากรณีไฟเลี้ยวบ่ติดแบบนี้นะครับมันบ่สามารถแก้ไขได้เด้อนะครับผมจะบอกไว้ก่อนนะมันเป็นจังใดที่ที่ว่าแก้ไขบ่ได้อันนี้นะครับสวิตช์กุญแจผมทำการเปิดนะครับอ่าไฟเกียร์ว่างก็บ่ขึ้นนะครับบ่แม่นว่าหลอดขาดเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งดีๆเด้อผมจะสตาร์ทเครื่อง เนี่ย นี่คืออาการนะครับนี่คืออาการที่ว่าไฟบ่ติดนะครับอ่าในเคสแบบนี้นะครับแบตเตอรี่เสียแบตเตอรี่เสื่อมนะครับจะต้องทำการเปลี่ยนแบตอย่างเดียวเด้อนะครับฝากถึงลูกค้าฝากถึง เอฟ ซี ในเด้อมันซ่อมบ่ได้ครับแบตเตอรี่มันเสียครับอ่าไฟพวกนี้นะครับจะใส่อ่าไฟสัญญาณทั้งเบิดนะครับบ่ว่าจะเป็นไฟเบรกไฟเลี้ยวแตรไฟเกียร์นะครับ จะใส่ไฟจากแบตเตอรี่ส่วนไฟหน้าไฟท้ายจะใส่ไฟจากโตเครื่องครับพี่น้อง